สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ Honda Giorno ตัวใหม่ล่าสุดครับมาดูกันว่าลูกค้าทักมาถามว่ามีงบ 10,000 บาทได้อะไรบ้างครับมาชมกันเลยครับผมงบ 10,000 บาทของเราครับก็จะเป็นท่อนะครับ1ใบผ่าหมกครับคอแซด4ล้อเผาโค้ดนะครับเป็นสีม่วง candy อันนี้เผาโค้ดนะครับไม่ใช่สี 2K นะอันนี้เผาโค้ดกันตกเผาโค้ด จุบลม CNC ดูจุบลมกันจุบลม CNC นี่ครับ จุบลม CNC จานหน้านี่ครับจานหน้าแต่งครับผมดูครับของหนุ่ยครับน็อตเลส4ตัว นะครับที่สำคัญก็เป็นอะไรไม่ได้เลยคือเบาะแวนบอยนะครับตัวนี้ นี่ครับให้ดูครับเบาะแวนบอย นี่ครับ ตะเข็บคู่นะครับหนังกลับตัวนี้แข็งแรงมากครับ โช้คหลัง CBT ครับตัวนี้ตัวปรับ rebound ได้ครับ นี่ครับปรับ rebound ได้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับอยากจัดสภาพ Giorno Honda Lead หรือรถที่ตัวใหม่ล่าสุดทักมาถามเรื่องราคาเรื่องอะไรได้นะครับทางเราจัดสภาพตามงบได้เลยครับ ถ้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเรามาให้ดูรถตัวใหม่ล่าสุดที่งบไม่เกิน 10,000 บาท ขอบคุณครับ